ในสมัยพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งชื่อ พระโพธิละ ท่านจะมีความรู้ด้านปริยัติคือด้านการศึกษาเล่าเรียนทางด้านทฤษฎีเป็นอย่างดี สอนลูกศิษย์มาหลายองค์จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ตัวอาจารย์เองยังไม่บรรลุธรรมอะไร วันหนึ่ง ท่านพระโพธิละเดินผ่านพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสขึ้นมาว่า นั่น โมฆะบุรุษ คนใบลานเปล่ากำลังเดินผ่านเราไป ท่านโพธิละก็ได้สติขึ้นมาว่า พระพุทธเจ้าตรัสถึงตนเองที่ดีแต่สอนคนอื่น แต่ตนเองยังไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูง ท่านโพธิละจึงพยายามแสวงหาอาจารย์ แต่พระอรหันต์ที่บรรลุธรรมเหล่านั้นล้วนเป็นลูกศิษย์ท่านพระโพธิละ พระอรหันต์ลูกศิษย์เหล่านั้น จึงแนะนำให้ไปหาสามเณรน้อย ผู้บรรลุอรหันต์แล้ว และเคยเป็นลูกศิษย์ท่านโพธิละเช่นกัน สามเณรกำลังซักผ้าอยู่ริมสระน้ำ เมื่อเห็นอาจารย์อยากฟังธรรม ก็บอกให้อาจารย์เดินลุยน้ำมาหาตน เพื่อจะดูว่าอาจารย์ได้ลดละทิฏฐิมานะหรือยัง เมื่ออาจารย์ยอมเดินลุยน้ำมา ก็รู้ว่าอาจารย์ละทิฏฐิมานะแล้ว และพร้อมจะฟังธรรม จึงแสดงธรรมให้อาจารย์ฟังว่า มีจอมปลวกอยู่หกรู มีเหี้ยอยู่ข้างใน ปิดเสียห้ารู เหลือไว้รูเดียว ก็จับเหี้ยฆ่าเสียได้ โดยเปรียบรูหรือทวารทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อท่านพระโพธิละได้นำไปปฏิบัติ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเรียนรู้จะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องนำมาปฏิบัติจึงจะเกิดผล เช่น การทำสมาธิจะทำให้เป็นผู้มีเหตุผล